สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแม่ตุ๊ก Channel ค่ะพาเฮ็ดพากินค่ะมื้อนี้แม่ตุ๊กมา ทอด ซี่โครงหมูหมักค่ะจ้ะกำลังตั้งกระทะค่ะพี่น้อง กำลังร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวได้แม่ตุ๊กเอาอันนี้เอาเนื้อลงก่อนค่ะ เอากับพยายามพลิกกลับด้านเพิ่นดูๆนะพี่น้องเนาะเหมือนกับว่าเฮาล้วนๆเพิ่นบ่ให้เพิ่นไหม้ไว้ไหม้อัน ก่อนสุกนะคะ มันเห็นนะพี่น้องเนาะ กล่องแม่ตุ๊กมันแง้นแถลอยู่ไหม <laughs> จ้ะ พลิกกลับด้านค่ะ ตัวที่เฮาลงใหม่ค่ะ แล้วเฮาก็ปล่อยทิ้งไว้บาดนี้ ท้ายก็ที่ซุกค่ะพี่น้องค่อยๆกลับด้านเอาค่ะ กลับด้านดูๆเอา จ้ะ จืบจืบ <laughs> บ่มีคนอันถือกล่องให้ ตลกเจ้าของค่ะเจ้าเว้ยบางเทื่อทายอยู่กับโอ้ยแต่อยากหัวเจ้าของ เอาไปใส่ไฟแห้งนะคะพี่น้อง ไฟอ่อนพอดีพอดีค่ะ เปิดมามือได้ขันบ่เฮ็ดกับข้าวกินให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ <laughs> ช่องแม่ตุ๊ก อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> มื้อหนึงมื้อหนึงสิถ่ายอยู่สองคลิปสามคลิปพุ่นค่ะพี่น้อง คือถอดพี่น้องเนาะก็เลยถ่ายหลายๆคลิป <laughs> หอมค่ะพี่น้อง เริ่มหอมแล้วจ้ะ วันนี้แม่ตุ๊กมี หมูยอด้วยค่ะ เห็นบ่เนาะ เป็นหมูยอแท่งค่ะเดี๋ยวแม่ตุ๊กอะจะทอดให้เจเพิ่นคือกันค่ะ เดี๋ยวเฮาถามมาเบิ่งตอนมันสุกเนาะพี่น้องเนาะจ้ะแล้วแม่ตุ๊กเอาลงให้เบิ่งว่ามันสุกแล้วนะตามมันจะออกมาเนี่ยเนาะจ้ะ อันนี้คือผลงานค่ะทอดสุกแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ ทอดซี่โครงหมูค่ะ เดี๋ยวต่อไปแม่ตุ๊กจะทอด หมูย่อค่ะพี่น้องค่ะ ตึ้ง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 อันนี้คือหมูยอ ค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะทอดหมูยอละค่ะบัดนี้จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาทอดหมูยอตอนค่ะพี่น้องค่ะบางหันนี่ทอด ซี่โครงหมูไปแล้วค่ะบัดนี้เหลือทอดหมูยอค่ะ พริกเพิ่นดูๆค่ะพี่น้องจ้ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ถ่ายคลิปเรือเปิดเพลงนะ <laughs> ลืม เดี๋ยวก็เผาไปน้ำไทยโอ้ยเปิดเพลงไปน้ำคักเหรอ <laughs> ทอดอย่างเดียวพี่น้องเลยจ้ะ เต็มกระทะเลยค่ะพี่น้อง กำลังเหลืองค่ะ กำลังสวยเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ก็วิธีหน้าพี่น้องเนาะจ้ะ เป็นกระดาษในตู้นี่ละ พริกเพิ่นดูๆค่ะเพิ่นยังบ่ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาเหลืองสวย กำลังเลยได้ทีเลยเนี่ยอย่ากระเด็นใส่แม่ตุ๊กกับพ่อนะจ๊ะ <laughs> หมูยอเนี่ยกินได้หลายแบบนะพี่น้องเนาะทอดก็ได้ เอาไปนึ่งก็ได้ เวฟเอาก็ได้ค่ะ เมนูง่ายๆ เพราะมันโดนน้ำห่อนน้ำ น้ำมันห่อนแล้วมันจะบวมขึ้นใหญ่ๆเลยค่ะ น่ากินน่ากินค่ะพี่น้อง คือจังลูกชิ้นคันเวลามันโดนน้ำห่อนเนาะมันก็จะพองโตขึ้นนะคะ อันนี้คือกัน <laughs> เออยุงกัด พี่น้องในยังเขาแน่เนาะจ้าเนาะ <laughs> ก้มหน้าก้มตาในการทำกับข้าว <laughs> ถ้าเราใส่ไฟแห้ง มันก็สิไหม้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ใส่ไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ทาน้ำมันมันห่อนก่อนเฮาจัง เอาหมูยอลงค่ะ กำลังเหลืองนะพี่น้องกำลังได้ที่ละจ้ะเออ <laughs> กระเด็นใส่นิ้ว ไหนเมื่อกี้คุยกันแล้วว่าไม่กระเด็นไงคะ <laughs> พี่จะแนวเป็นจะกินค่ะพี่น้องมัน สุดยอด กำลังเหลือง อีกเล็กน้อยค่ะ เป็นไงพี่น้องยุ่ง <laughs> ยุ่งกัดขา ในครัวเนาะ ว้าว เริ่มละเริ่มได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง เริ่มจะได้ที่แล้ว ก็เป็นเต็มกระทะพี่น้องเอาใส่บางหันตอนแบบน้อยๆหนึ่งถือกับมันหอดแล้วบนพองโตขึ้นนะจ๊ะ หุ่น <laughs> ตอนบางใหญ่หนึ่ง นี่ก็คือ พอแล้วนะคะ ได้ที่แล้ว ตักที่ได้ชิ้นค่ะพี่น้องมันตอนใหญ่ อันนี้เธอกระกรอบแล้วเธอต้องออกมา ใกล้สุกแล้วค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะแต่ว่าแม่ตุ๊กว่าให้สีมันดูน่ากินนะคะจ้ะ เอาออกลงใส่จานแล้วก็เหลือหน่วยน้อยๆหนึ่ง จ้ะเดี๋ยวแม่ตุ๊กปิดแก๊สกันค่ะ เย่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นี่คือผลงานค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะแม่ตุ๊กฝากเป็นกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะฝากฝากกดไลค์กดติดตามค่ะ ช่องแม่ตุ๊ก Channel มากินมากเทศค่ะพี่น้องเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่ตุ๊ก ขอไปจัดเตรียม สลับกับเขาให้ เถ้าแก่เพิ่นก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะเนาะสวัสดีค่ะ